สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ ช่องที่พาพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับแกล้มครับ มื้อนี้สิเสนอเมนูครับ ผมเฮ็ดอ่า ลวกเอ็นแก้วนะครับ ลวกเอ็นแก้วเอ็นนี่ผมสิใส่เอ็นเนื้อนะครับเด้อ ลวกเอ็นแก้วจุบแก้วเพียนะครับ สิมีขี้เพียนะครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับสิมีข่าตะไคร้ครับ มีข่าตะไคร้นะครับ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ครับผม ผมตั้งน้ำเดือดแล้วนะครับเด้อผมจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป เพื่อดับกลิ่นคาวครับนะครับผมจะใส่เกลือหน่อยนึง นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับสิช่วยดับกลิ่นคาวครับ นะครับเนี่ยผมจะใส่เอ็นแก้วนะครับผมจะใส่เอ็น ลง ตั้งไฟไว้สักครู่นึงครับ เพื่อให้เอ็นมันสุกนะครับสุกแล้วมันก็สินุ่มนะครับ ในระหว่างที่เรารอ เอ็นมันสุกนะครับเราจะไปเฮ็ดแจ่วเพียกัน นะครับ เราสิมาซอยหอมซอยต้นหอมผักชีไว้ครับ ใส่แจ่วเพียนะครับ เลยครับมาเริ่มปรุงกันเลยครับ ผมจะใส่
เครื่องเทศค่ะ
พริกป่นครับพริกป่น ใส่ข้าวคั่วครับ ผมจะเติมดีนะครับ ใส่ดี
น้ำปลา
ใส่ชูรสครับชูรส ผมจะใส่เกลือนะครับใส่เกลือแทนน้ำปลา นะครับ
พอดี
อ่า
คน
มันจะมีกลิ่นหอมของข้าวคั่วพริกป่นนะครับ สังเกตว่าผมสิบ่ใส่ผมสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อ แจ่วเพียผมสูตรของผม ผมสิใส่เกลือแทน ตามด้วยผักชีต้นหอมครับ
แซ่บ อืม เป็นตาแซ่บแท้
แจ่วเพียครับแจ่วเพีย มันจะหอมมันจะหอมเพียนะครับ ถ้าภาษาบ้านเฮาจะเอิ้นว่าหอมขี้เพียนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ่งเอ็นกันครับเอา ลวกเอ็นไว้ เอ็นแก้วสุกแล้วครับ สุกแล้ว
รวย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 
เราสิ เอาเทใส่หม้อต้มครับเอาน้ำใส่หม้อต้ม ครับผม เอ็นแก้วผม เรียบร้อยแล้วเด้อ อ่า สุกเปื่อยเรียบร้อยครับ
อ้าย พี่น้องเป็นตากิน
เดี๋ยวสิผมผมจะปรุงเป็นน้ำซุป ไผมักไผอยากสดก็สดนะครับหรือไผอยากจูแก้วก็จุได้นะครับ ต่อไปผมจะปรุงใส่หม้อนะครับใส่หม้อแล้วก็ไปข้างไฟนะครับ ใส่น้ำมะขามครับ
อันนี้คือ คืออิหยัง
อ่าเอ็นแก้วหม้อไฟครับไผอยากจุก็จุครับจุแก้วเพียนะครับ ใส่น้ำปลาครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งไฟนะครับ เดี๋ยวไปตั้งไฟกันครับ เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึงครับรอมันเดือดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อไฟกัน เดือดแล้วครับ พร้อมที่ใส่หม้อไฟกัน นะครับเดี๋ยวไปใส่หม้อไฟกันครับ เราจะใส่หม้อไฟกันครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ โหระพา ผมจะใส่พริกสดเด้อพริกสด โอ้ย เพราะว่าพริกป่นผมใส่แก้วเพียแล้ว แล้วก็ทีนี้หอมซอยครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมแก้วเพียครับ แก้วเพีย หม้อนี้บ่แพงครับตั้งร้านเขาขายราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบก้อยน้อยยโสครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ และการสิบ่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เอ็นแก้วหม้อไฟ นะครับ จุแก้วเพียก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผมครับสวัสดีครับ